พี่แอน ทำไมคนเยอะจัง พี่เคนกับพี่ก้าก็อยู่ด้วยเหรอเนี่ย
น้องปุยฝ้ายมีเรื่องอะไรเหรอพูดมาได้เลยนะ
คือหนูสอบติดมหาลัยแล้วนะคะ แต่ว่าค่าเทอมของหนูมันขาดไปอีกห้าหมื่นนะคะ หนูขอยืมพี่แอนก่อนได้ไหมคะ
จริงเหรอปุ้ยฝ้ายเก่งจังเลย พี่ภูมิใจในตัวน้องมากเลยนะ พี่มีเงินสดอยู่ห้าหมื่นพอดีเลย น้องเอาไปใช้ก่อนนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ก้า
ปุยฝ้ายถ้าน้องยังมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเงินไม่พอใช้แล้วก็บอกพี่นะเดี๋ยวพี่โอนให้
ขอบคุณมากเลยนะคะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
น้องก้า น้องแอน ป้าเราก็เสียชีวิตไปตั้งนานแล้วนะ ส่วนปุยฝ้ายอ่ะก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับเราแล้ว ทำไมน้องสองคนถึงยังช่วยเหลือเขาบ่อยๆล่ะ
นี่พี่เคนต่อให้ป้าเราจะเสียชีวิตไปนานแล้วแต่ปุยฝ้ายกับเราก็เหมือนครอบครัวเดียวกันนะมันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
ใช่ นี่พี่เคน พี่พูดอะไรเนี่ย พวกเราจะมาแบ่งแยกแบบนี้กันทำไม
พี่แอน พี่ก้า พี่เคน ตอนนี้หนูเรียนจบมหาลัยแล้วนะคะ แต่หนูไม่อยากไปทำงาน เป็นแค่พนักงาน เป็นลูกน้องของคนอื่นนะคะ หนูอยากเปิดธุรกิจเป็นของตัวเอง พวกพี่พอจะมีเงินให้หนูยืมได้ไหมคะ
อยากทำธุรกิจเนี่ยเป็นความคิดที่ดีเลยนะ ตอนนี้พี่มีเงินสดอยู่แสนห้า น้องเอาไปใช้ก่อนนะ นี่ครับเงิน
เงินแค่แสนห้ามันจะพอได้ยังไงล่ะในบัตรนี้มีเงินอยู่สี่แสนนะน้องเอาไปทำธุรกิจนะถ้าไม่พอบอกพี่ได้นะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เงินนี้ในอนาคตถ้าหนูมี หนูคืนพวกพี่แน่ๆค่ะ พอดีว่าตอนนี้หนูมีธุระด่วน หนูขอตัวก่อนนะคะ หนูไปก่อนนะคะ
ได้ครับ น้องไปทำธุระเถอะ
<laughs> จะคืนให้งั้นเหรอ นี่พวกน้องสองคนเชื่อคำพูดของปุยฝ้ายเหรอ ตอนนี้พวกน้องสองคนทำธุรกิจด้วยกัน ธุรกิจก็กำลังไปได้ดี และพวกน้องเอาเงินเยอะขนาดนี้ไปให้เขา ถ้าในอนาคตบริษัทพวกน้องเจอปัญหา น้องลองขอความช่วยเหลือเขาดูสิ เขาต้องหนีหายหัวไปแน่ แต่สุดท้ายก็พี่เนี่ยแหละที่ต้องมาช่วยเหลือพวกน้องสองคน ไม่รู้จักคำว่าปฏิเสธบ้างเลยนะ แล้วช่วยเหลือคนอื่นไปแบบเนี้ยทำไมไม่ดูคนบ้าง ว่าคนไหนควรช่วยไม่ควรช่วย
พี่เคน ที่พี่พูดผมก็เข้าใจนะ แต่ปุยฝ้ายเขาก็เป็นครอบครัวเดียวกับเรา ถ้าเขามีปัญหาอะไรเราก็ต้องช่วยเหลือเขาสิ
แล้วแต่พวกน้องแล้วกัน พี่ขอไม่ยุ่งเรื่องนี้แล้ว เออ น้องก้า คราวที่แล้วที่พี่บอกน้องเรื่องที่ดินอะ ตอนนี้พี่ขาดเงินอยู่สองล้านอะ น้องให้พี่ยืมก่อนได้ไหม
พวกผมเตรียมไว้ให้พี่เรียบร้อยละ ในบัตรนี้มีเงินอยู่ล้านหนึ่ง รหัสเป็นวันเกิดของพี่นะ ส่วนล้านหนึ่งที่เหลือ เดี๋ยวพี่แอนจะเป็นคนโอนให้พี่วันพรุ่งนี้นะ
ได้ แอน พรุ่งนี้ก็อย่าลืมโอนให้พี่แล้วกัน
ได้ค่ะพี่เคน
วันหลังอะถ้าพวกน้องสองคนมีปัญหาอย่าลืมบอกพี่ล่ะพี่จะมาช่วยพวกน้องทันทีเลย งั้น วันนี้พี่ขอตัวก่อนนะ
น้องก้า บริษัทใหม่เราก็จะเปิดทำการเร็วๆนี้แล้วนะ แล้วเราจะไปเรียกใครมาช่วยบริหารบริษัทดีล่ะ
ผมว่าโครงการนี้ให้พี่เคนบริหารเถอะ
แต่พี่ว่าน้องปุยฝ้ายเขาเป็นคนที่ทำงานดีและขยันทำมาหากินนะ เราลองให้เขาบริหารบริษัทดีไหม
งั้นพวกเรามาลองใจพวกเขาดูไหม ดูว่าพวกเขาเป็นคนยังไง
ได้สิ
งั้นผมโทรหาเขาเลยนะ ฮัลโหลพี่เคน พี่มาที่ออฟฟิศผมหน่อยสิ
พี่ก้าพี่แอน พวกพี่สองคนเรียกหนูมาที่ออฟฟิศด่วน มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ใช่ ทำไมเรียกปุยฝ้ายมาด้วยล่ะ
ช่วงนี้ พวกผมลงทุนโครงการใหญ่ไปโครงการหนึ่ง จนตอนนี้ไม่มีเงินหมุนต่อที่บริษัทแล้ว พวกคุณสองคน มีใครพอที่จะสะดวกให้ผมกับพี่แอนยืมเงินไหมครับ
อะไรนะน้องก้า ยืมเงินงั้นเหรอ น้องก็รู้ว่าเงินพี่อะเอาไปลงทุนทำธุรกิจที่ดินหมดแล้ว พี่ก็อยากช่วยน้องนะ แต่พี่ไม่มีปัญญาแล้วจริงๆอะ เออน้องก้า พี่ยังมีธุระด่วนอ่ะ พี่ขอตัวก่อนนะ
ปุยฝ้าย แล้วน้องล่ะ
พี่แอนพี่ก้า พวกพี่สองคนก็รู้ว่าบริษัทของหนูเพิ่งเปิดได้ไม่นาน เงินเก็บก็ยังไม่ค่อยมีอ่ะ ในบัตรนี้มีเงินอยู่หนึ่งแสนบาท พวกพี่สองคนเอาไปแก้ขัดก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเงินยังไม่พอ เดี๋ยวหนูไปยืมเพื่อนมาให้ค่ะ
ปุยฝ้าย เงินนี้น้องเก็บไว้เถอะ
พี่แอน นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
ความจริงแล้วพวกพี่สองคนอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แค่พี่แอนเขาอ่ะอยากลองใจว่าพวกคุณสองคนอ่ะมีความจริงใจกับพวกเราหรือเปล่า พี่คิดไม่ถึงเลยนะว่าน้องจะเป็นคนใจบุญขนาดนี้ นี่น้องปุ้ยฝ้าย ตอนนี้พี่กับพี่แอนมีบริษัทเปิดใหม่ พี่จะให้น้องเป็นคนบริหารงานนะ อ่ะ ข้อมูล
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่แอนพี่ก้าที่มอบบริษัทใหม่ให้หนูเป็นคนดูแลที่เชื่อใจหนูหนูจะดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ปุยฝ้าย ต่อไปน้องก็เหมือนน้องสาวแท้ๆของพวกเรานะ เราจะสู้และเติบโตไปด้วยกันนะ